ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บริเวณภายในครัวกันแล้วนะคะ
ครับ
จากการที่ตกแต่งภายนอกเนี่ยจะดูออกสีแบบว่าคลาสสิกดูเป็นสีแบบพาสเทลหน่อยนะคะก็พอมาในห้องครัวจะเป็นรูปแบบของสีสันขึ้นมานิดนึง
เทาๆใช่ใช่ฮะ สีสันใช่ครับ
นะคะ
ฮะ
ตรงบริเวณตรงครัวเนี่ยค่ะพี่วินมีการได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับก็ในส่วนของตู้ครัวนี่ครับ
ค่ะ
มันอันนี้ก็จะ มันก็จะลิงก์ครับผมลิงก์ไปกับตู้ในห้องนอนใช่ไหมครับก็จะเหมือนกันใช่
คล้ายๆ อือหือ ก็จะมีรูปสิงโตตัวนี้นะคะอือหือ
ฮะ แล้วก็ชั้นตรงนี้ก็ ขอเขาแถมมา <laughs> คือสั่งตู้อันนี้ครับแล้วก็บอกเขาเนี่ยเออแบบอยากให้แบบมันดู
ค่ะ
ให้มันดูเต็มอะครับ
ค่ะ
เพราะถ้ามันไม่มีมันจะดูโล่งไปครับก็เพิ่มชั้นขึ้นมา
อือหือ ดูเป็น detail ว่างๆไปแต่พอเราเพิ่มลูกเล่น
ใช่ครับแล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงครับก็จะมีสีแดงสีเขียว
อือหือ
ตรงนู้นก็จะอีกสีหนึ่งครับ
อ๋อ
ห้องครัวมันน่าจะเป็นอะไรที่มีสีสันนะครับ
อือหือสนุกสนานไปกับการทานกับการทำอาหารอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ prop ต่างๆนะครับพวกถ้วยชามอย่างนี้ครับก็เล่นสีได้ครับ
อือฮะ อืมก็คือซื้อใหม่หมดเลยเราชอบ
ฮะ ครับผมฮะ
เรื่องสีสันแล้วก็มา
ฮะ
วางถ้วยชามก็สามารถนำมาตกแต่งได้เช่นกัน
ถูกต้องครับ
บางคนอาจจะแบบอุ้ยเดี๋ยวมาวางไว้แล้วมันแบบตกแตกหรือเปล่าไม่สวยหรือเปล่ามาวางโชว์อะไรอย่างนี้
ฮะ ครับผม
ก็มาเลือกใช้จัดวางได้
ได้ครับ
นะคะ
ทุกอย่างได้หมดฮะ
อือฮึปกติแล้วเป็นคนชอบทำอาหารหรือเปล่าคะพี่วิน
ถ้าอยู่เมืองนอกจะทำครับ
อื
<laughs> แต่ถ้าอยู่เมืองไทยไม่ค่อยทำครับอันนี้ก็เห็นจะสังเกตว่ามีแค่แบบเป็นเตาไฟฟ้า
ม อืม กระทะไฟฟ้าใช่ไหมเตาไฟฟ้า
ใช่ ก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้อุ่น ซะมากกว่าโดยส่วนใหญ่ต้มน้ำร้อนอะไรเงี้ยครับที่ทำมาเยอะ
อืม เพราะว่าต้องทำงานเยอะด้วยแหละ
ใช่ครับ
หลากหลายอย่างเห็นบอกว่านอกจากเขียนหนังสือด้วยแล้วนะคะทำงานประจำด้วยแล้ว
ฮะ ครับผม
นะคะท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วแหละที่พี่วินต้องมีหาเวลาไปเที่ยวนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะก็คืออาชีพ
ก็เป็น ช่างแต่งหน้าครับเป็น
เป็นช่างแต่งหน้า makeup artist นะคะ
makeup ด้วยใช่อันนี้ก็ทำเป็นฟรีแลนซ์
อืม
ครับฮะ
ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างผลงานของพี่วิน
ก็ ดีในระดับหนึ่งครับก็ตอนนี้อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ
ค่ะ อืม
ก็จะทำเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเดินสายบ้างบางครั้ง
อ๋อ
ไปตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับฮะ
ค่ะ อ่าฮะ ก็คือ
ก็ยังไม่ถือว่าเป็น professional สักทีโอเคอาจจะเป็น professional ในสายงานของ counter brand
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ ถ้าพูดถึงแบบ
อ่ายัง
ในวงการเลยครับยังไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืมแต่ก็
ครับ ยังไม่ได้มีโอกาสฮะ
แอบได้ยินมาจากเพื่อนร่วมงานเหมือนกันก็เคยให้พี่วินได้ลอง
ฮะ
แต่งดูบ้างก็คือก็มีคนหลายเสียงเลยบอกว่าสวยประทับใจ
ก็ที่ผ่านมายังไม่มีใคร เคยว่าหรือว่า
<laughs>
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็ใช่ครับก็ผลงานก็ดีมาตลอดอะครับ
ก็ทุกคนก็ให้คำชื่นชม อือหือ
ครับผมครับ
นะคะก็คือดูจากการตกแต่งบ้านแล้วด้วยตกแต่งห้องต่างๆ ในเรื่องของการตกแต่งเติมสีสันบนใบหน้าก็น่าจะออกแนวแบบ
ครับ
ที่มีสีสัน
มันเข้ากันนะ
<laughs> ออกแนวแบบสไตล์การตกแต่งห้องแบบของพี่วินเนี่ยแหละนะคะ
<laughs> ใช่ ก็น่าจะมีส่วนนะครับเพราะเป็นคนที่แบบชอบศิลปะ
อือหือ อือหือ
ทุกๆอย่างมันทุกๆแขนงเลยศิลปะการแต่
ค่ะ
งบ้านหรือว่าแม้แต่การแต่งหน้าอย่างเงี้ยคือชอบอะไรแบบนี้ครับอืม
อืม ค่ะ อืม ทำไมเราถึงชอบคะคือเห็นพี่วินมีหลากชีวิตพี่วินจะมีหลากหลายสไตล์มากเลยทั้งการท่องเที่ยว
อาชีพแต่ละอาชีพนี่คือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะกระโดดนะ
อืม
เมื่อก่อนเป็นอาจารย์
ค่ะ
อยู่คณะศิลปศาสตร์ก็จะสอนเกี่ยวกับพวกภาษาอะไรเงี้ยครับสอนการท่องเที่ยว
อือหือ ค่ะ อือหือ
แล้วก็มาเขียนหนังสือหนังสือนี้ก็คือมาจากประสบการณ์ที่เคยอยู่ต่างประเทศมา
อืม ค่ะ
แล้วก็เคยเดินทางค่อนข้างบ่อย
อืมที่เห็นหนังสือเนี่ยแหละที่บอกไป
ใช่ฮะ
มีถึงสองเล่มด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่
เล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ประเทศอังกฤษ
เป็นภาษใช่ครับ
อืม
เกี่ยวอันนี้จะเป็นอังกฤษล้วนๆแต่ว่าอันนี้คือจะรวม
อืมอือหือ
เหมือนเป็นรวมมิตร
เห็น ค่ะ
ฮะ
สำหรับคนที่อยากใช้ภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องครับสำหรับ คนที่อยากจะใช้ภาษาอังกฤษอย่างชาญฉลาด
อือหือ อืม
ซึ่งแบบสิ่งที่ผมสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ มัน หาอ่านทั่วไป
อือหือ
ในหนังสือเนี่ยไม่ค่อยมีครับ
หนังสือทั่วไปไม่ค่อยมีแต่มันจะรวมไว้อย่างนี้โห
ใช่ครับ มันจะเป็นเนี่ยชื่อหนังสือก็บอก
เล่มเนี้ย เล่มนี้แบบว่าใช้ชื่อหนังสือน่ารักมากเลยสับประหลาดบุก นะคะเพราะแบบเฮ้ยพอเราฟังแล้วเฮ้ย
ครับโอเค
สับประหลาดบุกเฮ้ยแต่มันเกี่ยวอะไรกับคำศัพท์เฮ้ยมันก็เกี่ยวนี่นะ
ครับผม โชว์หน้าหนังสือนิดนึง
อ่า
<laughs> ก็เป็นคำศัพท์
เป็น อ่า
คำศัพท์ประหลาดประหลาดที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้กันเยอะแต่คนไทยเนี่ยใช้น้อยไม่รู้ผมก็รวบรวมมาเป็นคำศัพท์ผสมผสานกับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ประสบการณ์การเดินทางเล่าด้วยเขียนศัพท์
ค่ะ อืม
แล้วก็เท่ากับคำแปลอย่างเดียวมันไม่น่าอ่าน
มันไม่เข้าใจ
ใช่ครับมันเข้าใจยากด้วยใช่ครับผมก็จะเล่าเป็นเรื่องราวอย่างเงี้ยว่า
หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ เออ
ผมไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เจอประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วไปเจอคนพูดคำนี้ก็จะเอาจับมาเขียนแล้วก็เอามาคอมไบกัน
ค่ะ เออ เป็น story หนึ่งสั้นๆ
ถูกต้องครับใช่
มาให้คนไทยเราเนี่ยแหละได้เข้าใจบางคนอาจจะแบบไปแล้วตกใจมันคือคำอะไรทำไมมันไม่มีในพจนานุกรมหรือ
ฮะ ใช่ครับ
dictionary ที่เราเรียนอะไรอย่างนี้อือหือ
บางคำใช่เอาเข้าจริงบางคำมันมีในพจนานุกรมเล่มนี้ก็เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าถ้าคำศัพท์ธรรมดาเขียนก็คงไม่น่าสนใจคือคนรู้กันหมดแล้วเนี่ยนะครับ
อืม อือหือ
ฮะ
โหก็เรียกว่าการเดินทางของพี่วินนะคะในเรื่องราวการใช้ชีวิตต่างๆไลฟ์สไตล์ของพี่วินเนี่ย มันสามารถทำให้พี่วินสร้างผลงานได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งห้องการแต่งหน้ารวมถึงการเขียนหนังสือด้วย
ครับผม ใช่
โอ้โหเรียกได้ว่าประสบการณ์นะคะต่างๆที่พี่วินได้ไปพบเจอมาเนี่ยก็รวบรวมอยู่ในหนังสือ2เล่มนี้นะคะเป็นประสบการณ์จริงซึ่งเอามาถ่ายทอดเล่าเรื่องราวความรู้ต่างๆนะคะมาให้คุณผู้ชมได้อ่านกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับหนังสือสับประหลาดบกเล่มนี้นะคะยังมีวางแผงอยู่ด้วย
ครับ ฮะ ครับ ครับ น่าจะมีอยู่ครับ
ค่ะยังไงลองไปหาไป
<laughs> ครับ
search ข้อมูลกันดูนะคะ
ครับ ครับผมครับ
นี่ก็เป็นผลงานของคนเก่ง
ผลงานชิ้นที่สองใช่ครับอาจจะมีตามมา
ค่ะ อาจจะมีตามมาในอนาคตอีกด้วยโอ้โหค่ะมารายการบ้านในฝันแบบนี้นะคะพี่วินก็ต้องถามคำถามนี้เลยว่าห้องนี้นะคะเป็นบ้านในฝันของพี่วินแล้วหรือยังคะ
เดี๋ยว ขอเวลาคิดกัน ก็ น่าจะเป็นบ้านในฝันป่ะครับแต่ว่าเติมนิดนึงครับว่าเป็นบ้านในฝันแห่งความจริงครับ
ค่ะ อืม
ก็คือมันเป็น ความจริงที่เราสามารถสัมผัสได้จับต้องได้
ค่ะ อือหือ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ห้องแรกในชีวิต
อืม
ที่ซื้อเอง
ค่ะ
ตกแต่งเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดคือไม่ได้จ้างใคร
อืม อืม
ก็คือ
มาออกแบบ
ใช่ก็คือในส่วนการออกแบบเนี่ยคือ
ค่ะ
ผมเป็นคน
เป็นคน create เองดีไซน์เอง
ใช่ครับ แต่ถ้าในเรื่องของงานก่อสร้างหรืองานเนี่ยก็คือก็จ้างเข้ามาอีกทีหนึง
ค่ะ อือหือ
ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่วินนั่นเองเพราะว่า
ครับผม
ทำคือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างด้วยสองมือเราเองนั่นแหละ
ฮะ
นะคะรวมทั้งสมองของเราความคิดความแรงบันดาลใจของเราออกมาเป็นห้องที่น่ารักแล้วก็มีความสุขแบบนี้
ครับผมครับ
นั่นเองนะคะอยากให้พี่วินค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงเผื่อหลายๆคนอาจจะอยากเลือกที่จะอยู่คอนโดแบบนี้แล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะตกแต่งหรือว่าหาวัสดุอะไรยังไงพี่วินมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมไหมคะ
ฮะ ก็จริงๆตอนนี้คอนโดมัน อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าคอนโดมันขึ้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยก็ในเรื่องของงบประมาณ budget นะครับก็ไม่อยากให้ซื้ออะไรที่มันเกินตัว
อือหือ ค่ะ
อย่างบางคนเห็นว่าเอ้ยคอนโดนี้แบบมันถูกมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าอยากจะซื้อตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ดูจุดอ่อนหลายๆจุดอย่าง
ค่ะ
คือเราจะต้องศึกษานิดนึงครับว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการของใคร
อืม ค่ะ
แล้วเขามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า
อืม
โครงการที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วมันล่มหรือว่าแบบมันขาดทุนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
บางที่ไม่ได้ขึ้นด้วย
ไม่สามารถสร้างต่อได้ถ้าพูดกันง่ายๆอือหือ
ใช่ บางที่ไม่ได้ขึ้นด้วยซ้ำใช่ครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงตรงนี้
ค่ะอือหือ
ครับ แล้วก็อยากให้เลือกอะไรที่มันพอดีกับตัวครับไม่เกินตัวครับ
ค่ะ อือหือ
อย่างตอนนี้มันก็มี คอนโดที่ค่อนข้างหลายประเภทนะครับอย่างบางที่นี่ก็คือ
ค่ะ
full furnish ก็คือ แค่หิ้วกระเป๋ามาก็สามารถเข้าได้ก็คุณก็จะเลือกแบบนั้นก็ได้ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความ
อือฮึ แล้วแต่ความสะดวกของตัวเอง
ถูกต้องครับใช่ครับถ้าเป็นคนที่ชอบ รักการตกแต่งอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเลือกที่เป็น
อืม ห้องเปล่าๆค่ะ
ห้องว่างหรือว่าอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์มา หลักๆอยู่ไม่กี่ชิ้นอะไรเงี้ยครับที่เหลือเราก็
ค่ะ สามารถดีไซน์เอาเองได้
สามารถ ถูกต้องครับฮะ
อือฮึ
ฮะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบและในการเลือกวัสดุล่ะคะพี่วินอย่างเห็นห้องพี่วินเนี่ยมีการเลือกวัสดุตกแต่งที่เรียกได้ว่าเป็นสไตล์เดียวกันทำยังไงคุมโทนยังไงให้เป็นลักษณะสไตล์เดียวกันแบบนี้
ครับ ครับผม ก็ต้องทำการบ้านหนักนิดนึงอะครับก็คืออาจจะต้องแบบมีการไปหลายๆที่เพื่อไป
อือฮึ
survey หรือว่าเปรียบเทียบดูก่อนว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้
อืม ค่ะ
ก็เฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเอามา
match เข้ากันได้หรือเปล่า
ใช่ครับมันเข้ากับที่ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปแล้วแบบซื้อมาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเหมือนแบบให้ไปดูแบบเป็นไอเดียก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองมาดูว่าแล้วก็ในส่วนของ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
dimension นี่ก็สำคัญครับ
อือฮึ
เพราะมันต้องวัดนิดนึงครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราพลาดในส่วนของ dimension ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลำบาก
ค่ะ
มันก็จะ
อืม
สมมุติว่าถ้าเราซื้อของที่มันมาใหญ่เกินไปมันไม่ฟิตอะไรเงี้ยครับมันก็
ค่ะ อือฮะ
อาจจะ
อาจจะดูแปลกแปลกตา
อืมครับผม
ไปเลยดู โดดไปเลยจากห้องของเราที่เรา
ใช่ครับใช่ครับ
วางแผนไว้นั่นเองอย่างพี่วินเองยังมี อาจจะเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ยังแอบบอกเราด้วยว่าเออบางทีเนี่ยเราคิดว่ามันเข้ากันแต่บางทีถ้าเราเอามาตั้งในห้องเราอาจจะไม่เข้ากันก็ได้
ก็มีพลาดเหมือนกันใช่ครับ อืมฮะ
อันนี้ก็คือต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ประสบการณ์
ครับผมฮะ
ในการศึกษาหาข้อมูลในการเลือกตกแต่งบ้าน
คืออยากให้เลือกหลายๆที่ครับ
ค่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวส้มจะทิ้งภาพบรรยากาศสวยๆของห้องนี้นะคะไว้ให้กับคุณผู้ชมส่วนวันนี้นะคะเวลาบ้านในฝันและเราสองคนนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงบ้านต่างแดนสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Eco House Style ไอเดียสร้างบ้านเย็นที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ Eco House รูปแบบการสร้างบ้านสมัยใหม่ ที่ไม่เพียงให้ความสวยงาม แต่สไตล์ดังกล่าวนี้มีปัจจัยที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก บ้านถูกสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติ โดยสร้างจากไม้และหินธรรมชาติเป็นหลัก โดยมีจุดเด่นของบ้านด้วยผนังหินสกัดที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และยังมีความงดงามอยู่ไม่น้อย ภายในถูกตกแต่งร่วมสมัย เน้นความเรียบง่าย เน้นรูปแบบการสร้างที่พึ่งพาเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ หรือเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกให้น้อยที่สุด ลักษณะบ้านเป็นบ้านปูน ออกแบบมาให้โล่ง ประตูบานใหญ่ที่จะทำให้อากาศถ่ายเทเข้าออกได้อย่างดี ชั้น2ของบ้านติดแผ่นฉนวนกันความร้อน วัสดุที่ออกแบบมาให้ควบคุมและป้องกันความร้อนจากภายนอก เป็นเกราะป้องกันได้เป็นอย่างดี ใช้เป็นสีเทาเพื่อให้ดูจากภายนอกคล้ายกับหิน บริเวณบ้านตกแต่งด้วยสวนสวยที่สามารถเป็นได้ทั้งที่นั่งเล่น ทำกิจกรรมนันทนาการอื่นๆร่วมกับครอบครัว จัดด้วยวัสดุที่หาง่าย เน้นการดีไซน์ให้ดูมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร การตกแต่งภายในเน้นความโปร่งสบาย ภายในห้องรับประทานอาหารมีบานหน้าต่าง เพื่อให้แสงจากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้าน ทำให้ห้องครัวไม่อุดอู้ อีกทั้งยังระงับการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี ห้องนอนชั้น2หลังคาโปร่งแสง เพื่อให้เป็นห้องสำหรับการนอนอย่างแท้จริง บ้าน Eco House หลังนี้ตั้งอยู่ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ด้วยพื้นที่ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยป่าไม้และธรรมชาติอันแสนเงียบสงบ บ้านหลังนี้เสมือนเป็นบ้านพักต่างอากาศหลังที่2ของเจ้าของบ้าน ที่ต้องการพักผ่อนในบรรยากาศผ่อนคลาย เงียบสงบ จากที่ต้องอาศัยและใช้ชีวิตอยู่ทุกวันสำหรับสัปดาห์หน้าช่วงบ้านในฝันจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสไตล์ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ